สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุขุสุคน พบพ้อกับช่องลาวสตูดิโอเนาะเออ คลิปนี้ก็ อยู่ไร่อยู่นาคือเก่าพี่น้อง มากู้ข้าวเนาะ นี่ คลิปนี้บ่ได้ไปเที่ยวทางใดพี่น้องเอ้ย พาพี่น้องมา ชม จะมาใส่มองเนาะกับ หว่านแหนี่มีแหมานำ มาเลาะเบิ่งป่าแถวนี้เนาะนี่ แถวแคมหนองสระนี่แหละ ว่าป่าหลายเติบแล้วแถวนี้ เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งก่อน น้ำแห้งตามไร่นาเนาะป่ามันก็ลงสู่หนองเบิด เบิ่งปลาซิวหลายเลยนี่ หนองนี่ก็เลิกเติบเนาะ ช่วงประมาณเดือนสิบเอ็ดสิบสองพุ่นละจังได้ดูด เบิ่งปลานี่อ๋อ โอ้อีหยังกินเนาะนี่ ปลาดุกตาย โอ้อีหยังกินมัน ปลานี่ก็หนองนี่ก็หลายอยู่แล้วก็มีอีกสองหนองเนาะ บ่ฮู้ว่ากองแจ้งหรือบ่ ใช้คนละหน่วยถ่ายกับคลิปที่ผ่านมาเนาะ นี่แถวนี้จะเป็น ไร่นา ก็จะมาใส่มองใส่แถวๆนี้เนาะเลาะไปพุ่น แล้วก็หว่านแหไปนำ ข้าวก็เริ่มสุกหลายแล้วพี่น้องเอ้ย อีกประมาณ สิบสามมื้อก็น่าจะพอเกี่ยวแล้ว โอ้ปลามันมาหุ้มกินปลาดุกตายเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งพร้อมกันพี่น้อง ตอนนี้เราก็ใส่เป็นเทียบห้อยแล้วเนาะนี่ ใส่รัดไปนี้แล้วก็ไปใส่อีกทางพุ้น บ่ได้ถ่ายตอนใส่ไว้เนาะเพราะว่ามัน ตั้งกล้องยากเนาะแถวนี้ เดี๋ยวเราไปใส่ตอนที่สองกันเลย เอาเราก็ได้ใส่ สามด่างเนาะ มองกะ หาบ่อนตั้งกล้องก็บ่ได้ มันรกเนาะแถวนี้ เป็นแบบว่าห้องน้ำเนาะคลองน้ำลงไปนี่ ปลานี่หลายแน่นอนปลานี่ แห่ผัดแห่ห้างบ่ได้ซ้ำโอ้ ขว้างแห่นี่บ่ค่าปลาปลาน้อยนี่ ปลาน้อยหลายขนาด มองนี่ก็ ปลาข้อบ่บ่ติดปลาข้อ หาก็ได้ปลาขาวตัวเดียว นี่ ตายแล้วไปเบิ่งกันว่า เฮาใส่ไปปะไว้มันสิได้หลายส่ำใดบ้าง ติดตามตอนต่อไปเนาะ เลาะเลาะพี่น้อง เลาะพี่น้องเอ้ย นี่นี่นี่ ได้สองตัวเนาะ นี่ แห่ห้างพุดเลาะ ปลาลอดเบิด โอ้บ่ซันได้หลายนะ แห่ห้าง ซ้ำนี้ยังเกือบร้อนซ้ำ ลึก ไปก่อนไปก่อนไปก่อน โอ้หมองนี้ก็ สอง พอได้พี่น้องเอ้ยนี่ โอ้ยมันยาก อยู่น้ำน้ำเลย ถือโทรศัพท์ก็ยาก นี่ให้เบิ่ง ปลาคอ นี่ นี่ พอได้อยู่ได้ เบิ่งอีกก่อนนี่นี่บ่นี่พี่น้อง บีบหัวไว้ก่อนเนาะอย่ามันไป นี่ ดังอีกตัวหนึ่งกูแล้วเนาะเพราะว่ามันค่ำแล้วสิได้เมื่อแล้ว ตัวนี้ก็ทึกอยู่สองตัวมองไปนี่นะ นี่เนาะยังบ่ได้ปิดอยู่ นี่ แล้วก็มีปลาคอน้อย นี่ น้ำบ่ลึก น้ำข้นแล้วเนาะน้ำแห้งแล้วตามให้นาก็ ปลาก็สิมาโฮมอยู่ตามหนองแบบนี้ละ เดี๋ยวมาจอบตัวนี้เนาะ ถึกบ่ คือว่าเห็นป้อมตีงอยู่นี่ โอ้ถึกอยู่ ตัวน้อยเนาะปลาขาวน้อยนี่ ตัวใหญ่บ่ถึกบ่ น่าจะหลุดเนาะ มองน้อยมัน ถึกปลาใหญ่มันบ่อยู่ เกาะแล้ว โอ้บ่ได้ บ่อยู่ แนมมาเห็น ตีป๊อบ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 กินนี่ สองตัวเนาะอยู่นี่ โอ้ตัวใหญ่กินนี่บ่อยู่ น่าเสียดายพี่น้องเอ้ย ต้องมองใหญ่ๆเนาะมันจึงสิได้มัน ปลาใหญ่ เดี๋ยวเลาะขว้างแหก่อนบาดนี่ บางเทื่อมันกระด้องความเนาะ นี่ อันนี้มอง สองเส้นครึ่งอันนี้ เดี๋ยวเลาะขว้างแหทางพุ่นก่อน เสียดายบ่มีบ่อนตั้งกองพี่น้องเอ้ย ตามให้หน้าก็มีอยู่ นี่พี่น้อง บาทเดียวได้ สี่ตัวหนึ่ง สอง สามสี่ บ่อยากฆ่าได้นี่รุดนี่มัน แห่ห้าง อันนี้ก็คือป่ามองของเราเนาะนี่ พอได้อยู่พอได้อยู่ ทางลุ่มนี่ก็ นี่ แล้วก็มีอยู่มองตัวนั้นอีกเนาะสองตัว ครับในคลองเนาะเบิ่งในคลอง นี่ พอได้แรงอยู่มื้อนี้ ปลาโค ผู้ดีค่ำเนาะ เอา สำหรับคลิปหาปลาก็จบเพียงเท่านี้เนาะถ้ามักก็อย่าลืมกดติดตามในเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตามกดไลค์คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สบายดี